ก่อนบ่ายคลายเครียดสัปดาห์นี้ พบกับความฮาความสนุกความมัน
อ่ะพอก่อนพอก่อน ใครไปตามหมอเนี่ยมาเช็คดิว่าสมองมันรวมกันอย่างวะเนี่ยฮะ
สอนลูกเองจะบ้างเข้าใจไหมคุณแม่เจ้าแม่
ไปเข้าสารที่รัก
ไปไหน อย่านอกใจพี่นะเดือน
เราจ้องตาเมียต่างคนต่างจ้องเท่านั้นแหละ
เป็นไงฮะ
มันถีบเข้าหน้าเนี่ย
เอาสิ เอาสิ เอาสิ
นี่เดี๋ยว ลืมตัวมั้ยเนี่ยว่าท้องอยู่เนี่ย
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกาที่นี่ที่เดียวทาง PPTV HD ช่อง 36